เอาไปเบิ่งเรื่องนี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับน้ำกันแน่นะครับ จังหวัดขอนแก่นก็ได้มีการเปิดเวทีเสวนาระดมความคิดเห็นจากภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ภาคประชาชน แก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่เมืองขอนแก่น สู่การเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนต่อไปครับ มื้อนี้ครับที่ศาลาประชาคมจังหวัดขอนแก่นครับ นายประจวบ รักแพทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ เป็นประธานในพิธีเปิดเวทีนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลสถานการณ์น้ำท่วมในแต่ละพื้นที่นะครับ โดยเสนอแนวทางความร่วมมือแบบบูรณาการ พร้อมทั้งจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองขอนแก่นอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า 200 คน ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนภาคประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม หน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคธุรกิจ ภาควิชาการ สำนักงานจังหวัดขอนแก่น เทศบาลเมืองบ้านเป็ด เทศบาลเมืองศิลา เทศบาลตำบลเมืองเก่านะครับ รวมถึงผู้พัฒนาโครงการบ้านจัดสรรในพื้นที่ เพิ่นก็พากันไปรับฟังนะครับ ถึงปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมต่างๆ เพื่อที่จะบูรณาการ คือเอิ้นไปฟังนำกันเบิดไหมครับ เพราะว่าพื้นที่ต่างๆ อย่างเช่นบ้านเป็ดก็มีพื้นที่ท่วมเนาะ นะครับ ในเมืองก็มีพื้นที่ท่วม ก็เลยเอิ้นไปฟังนำกันเลยจังซี้นะ นะครับเนาะ ซึ่งปัญหาน้ำท่วมในเมืองขอนแก่นเนี่ยนะครับ ถือเป็นปัญหาที่สำคัญเลยครับ
ค่ะ
มันก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคม และก็คุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ การจัดเวทีเทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการเสนอแนวทางแก้ไขอย่างตรงจุด และก็ขับเคลื่อนสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน ว่าซั่นว่านะครับ
ดีเนาะ ต่อไปพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเราในพื้นที่ต่างๆ อย่างเช่นบ้านเป็ดเนี่ย ที่เราอาศัยอยู่เนี่ย น้ำก็สิบ่ท่วมแล้ว สิบ่ต้อง เจ้าอย่าหัวติล่ะ
บ่ต้องหาเรือหาหยังเนาะ
แม่น
เออ เพราะว่ามันก็หมายถึงมันก็บางหม่องมันก็ท่วมซ้ำซากคือว่าล่ะ แม่น เพราะว่ามันท่วมดูเนาะ เออ บัดนี้ตอนที่น้ำท่วมนี่เฮาก็บ่เห็นดอกว่ามันท่วมย้อนหยัง แต่ว่าบัดนี้พอแต่น้ำลด ขี่รถมาเบิ่งนำทาง แม่นเบิดซุอย่างซุแนว บ่สิเป็นอันถุงพลาสติกไปอั้นฮูท่อ มันไหลบ่ได้ก็มีนะครับ
เกิดจากการทิ้งขยะในบางส่วนนำ
แม่นนะครับ
เนาะ
มันก็เกิดขึ้นจากหลายๆ อย่างเนาะ เออ ประชาชนก็ต้องเป็นหูเป็นตาซอยกันล่ะ บ่แม่นว่าถ้าแต่ภาครัฐเพิ่นลงมาซอยนะครับ ลางเทื่อน้ำมันบ่ทันไหล เฮาก็ไปจกเบิ่งท่อระบายน้ำแหน่ มันอาจสิอั้นบ่ <laughs> จังซี้นะ
ล้วง ล้วงแม่นบ่ จก
แม่น ไปจก ไปล้วงเบิ่งนะครับ หรือว่าคันทางที่ดี คันย้านอันตรายก็ให้เพิ่นมาเฮ็ดนั่นล่ะ
แม่น
เนาะ
ก็แจ้งเพิ่นไปเนาะค่ะ
แม่นครับ